สวัสดีค่ะเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะวันนี้อยู่กับอาจารย์เดลที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะนี่เป็นอีกเคสพิเศษนะคะที่อาจารย์อยากให้ความรู้พวกคุณบริเวณนี้นะคะใกล้ทางสามแพร่งซึ่งแปลว่าจะมีการอัตราการเสียชีวิตบ่อยมากๆติดถนนใหญ่นะคะจากที่อาจารย์สัมผัสได้ก็คือนี่เลย การตั้งศาลแบบนี้นะคะกลายเป็นว่าดึงดูดให้สัมภเวสีผีไร้ญาติผีที่อุบัติเหตุแถวนี้นะคะได้เข้ามาอยู่อาศัยเจ้าของบ้านสัมผัสได้มาตลอดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง พออาจารย์มาบอกเลยนะคะว่ามีหลายดวงวิญญาณมากๆ ตอนนี้อาจารย์ได้ทำการปลดปล่อยเขาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นี่ค่ะ นี่คือความอันตรายอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะให้ทุกคนดูรูปปั้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ใกล้บริเวณที่มีอัตราการตายสูง เราตั้งบริเวณหน้าบ้านบอกเลยว่ามันจะกลายเป็นที่พักพิงของสัมภเวสีผีไร้ญาติ สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม บางคนอาจถามว่าเอาอาจารย์เขาเป็นพญานาคนะ เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทำไมผีเข้าไปอยู่ได้เหรอ อาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าสมมติพระอาจารย์เปรียบเทียบง่ายๆเนาะถ้าหลวงพ่อเกจิชื่อดังดังมากๆปฏิบัติศีลปฏิบัติดีงามแต่หลวงพ่อไปนอนตามบ้านญาติโยมอะคุณว่าหลวงพ่อองค์นั้นยังจะมีศีลอยู่ไหมยังจะมีบารมีและมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหมลักษณะเดียวกันค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าอยู่ผิดที่ผิดตำแหน่งก็ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อย่างรูปปั้นพญานาคองค์นี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของความดีเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่วางผิดที่ผิดตำแหน่ง เข้ามาอยู่ในจุดสถานที่ที่มีอัตราการตายสูงรวมถึงว่างเปล่าไม่มีพญานาคตนใดหรอกค่ะจะมานั่งต้อนรับแขกอยู่บริเวณหน้าบ้านอันนี้ไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะคะพญานาคตนใดจะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในสถานที่เหมาะสมอยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในสถานที่เงียบสงบอยู่ใต้ร่มไม้อยู่ใกล้แม่น้ำและมีผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมนั่นแหละค่ะถึงจะกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์แต่พอเรานำมาวางตรงบริเวณแบบเนี้ยมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงคะท่านไม่มาประทับอยู่แล้วค่ะเสียงดังก็เยอะกิเลสตัณหาก็เยอะและถามว่าถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายอะคุณไม่สามารถที่จะพูดเรื่องจริงได้อยู่แล้วไงคุณไม่สามารถที่จะแบบซื่อตรงได้อยู่แล้วดังนั้นพอคุณนำของแบบนี้มาใช้ทำให้ท่านไม่มาประทับแน่นอน 100% นะคะถึงแม้คุณจะจุ่มน้ำก็แล้วตั้งหันถูกทิศก็แล้วนะคะบอกเลยว่าท่านไม่ลงนะคะดังนั้นวันนี้จะไม่มีการทุบการรื้อนะคะเพียงแต่จะขออัญเชิญ ร่างนี้นะคะไปไว้ในสถานที่ที่เหมาะสมเมื่อนั้นล่ะค่ะของศักดิ์สิทธิ์ก็จะกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ 100% นะคะดังนั้นตอนนี้อาจารย์กำลังจะทำการถอนนะคะใครก็ตามที่เป็นเคสแบบนี้นะคะมีองค์พญานาคแล้วตั้งต้อนรับแขกอยู่บริเวณหน้าบ้านอาจารย์บอกเลยนะคะว่าท่านไม่ได้ประทับอยู่ในร่างนะคะทำให้ท่านไม่มีพลังถ้าคุณอยากให้มีพลังถ้าคุณมองอยู่ว่าอาจารย์หนูซื้อมาแพงนะแล้วสวยด้วยคุณนำร่างนั้นไปไว้ตามวัดตามสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือสถานที่ปลีกวิเวกจะดีที่สุดเมื่อไหร่ที่อยู่ในสถานที่เหมาะสมปุ๊บองค์พญานาคท่านจะเข้ามาประทับและ สิ่งสถิตอยู่ในตรงนั้นแล้วให้พรเรานั่นแหละค่ะถึงจะมีพลานุภาพที่ดีนะคะโอเควันนี้อาจารย์กำลังมังกรกำลังจะทำการถอนเพื่อเอาดวงวิญญาณออกจากของสองสิ่งนี้นะคะอาจารย์บอกเลยนะคะอย่างมงายและอย่าเชื่ออาจารย์ขอให้ใช้สติในการพิจารณาในทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์บอกกล่าวคุณไปมันคือ อีกโลกโลกหนึ่งอีกความรู้รู้หนึ่งที่อาจารย์ได้รับรู้มานะคะไม่มีอะไร100%นะคะเพียงแต่ว่าคุณต้องมีสติและ ฟัง อย่างเข้าใจถ่องแท้นะคะโอเคไม่ต้องงมงายนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอบพระคุณเจ้าของบ้านมากๆนะคะที่อนุญาตให้ทำคลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้จงหนุนนำให้เจ้าของบ้านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตทำพิธีก่อนนะคะ